โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับ ก็อยู่ในเกม pb อีกแล้วครับ ก็เกมนี้ผมจะมาเล่นในโหมดแบบยิงแบบนัดเดียวแล้วก็ตายอีกแล้วครับ ซึ่งตัวแรกก็ขอจัดเลยครับ เรียบร้อยครับ ซึ่งทีมผมจะรับได้แค่สามคนครับ ส่วนทีมตรงข้ามจะรับได้ถึงแปดคนครับ ซึ่ง อย่างนี้เป็นผมได้เปรียบครับ ได้เปรียบครับ เพราะฝ่ายตรงข้ามไม่ถึงแปดคนครับ เราก็ยิงได้สบายเลยครับ หลายๆคนครับก็เกมนี้มาโชว์ยิงเล่นๆครับ ผม ยิงไม่ค่อยเก่งครับ แต่ก็ชอบยิงคนครับ ก็เลย ให้ฝ่ายตรงข้ามมีถึงแปดคนครับ ส่วนที่ผมมีแค่สามครับ แล้วก็ตายไปเลยครับ ยืนกันเพียบเลยครับสองคนครับตรงนั้นครับ เดี๋ยวผมต้องมาแก้แค้นให้ได้ครับ อยู่ตรงไหน ขอหาแป๊บครับ ยืนอยู่นั่นไง เรียบร้อยครับผม ยิงผมเมื่อกี้ ล้างแค้นได้สำเร็จครับ ขว้างระเบิดไปแล้ว โอ้ไม่มีใครครับ มีใครอีกไหม เจอแล้วครับ มันเดินมาทางนี้เราต้องไปดักด้านหน้ามันครับ แล้วก็ยิงมาครับ เรียบร้อยครับผม เดินมาแบบนี้ก็ยิงได้สบายเลยครับ เพราะฝ่ายตรงข้ามมีถึงแปดคนครับ แล้วก็ยิงได้สบายเลยครับ นั่นไงครับ ไม่โดนครับ ขอเปลี่ยนลูกกระสุนไปครับ แล้วก็ไปยิงกลับสักครั้งครับ ไปอีกยิงอีกครั้งนึง เรียบร้อยครับผม ยิงมันเลยครับอย่างนี้ครับฝ่ายตรงข้ามเพียบ ตายแล้วครับ นี่ครับฝ่ายตรงข้ามเริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ เป็นหกคนแล้วครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะได้ยิงหลายๆคนเลยครับ ซึ่งเป็นแบบนี้ครับ วางระเบิดไปทางไหนดีเนี่ย ทางนี้แล้วกันครับ เจอแล้วหนึ่งตัว จัดการไปครับ มีอีกไหม ไม่มีครับ ทำไมมันเงียบแปลกๆ ขอแอบตรงนี้แป๊บครับ ข้างบนครับ ยิงไม่โดนเสียดายมาก ใครขว้างระเบิดมา อุ้ยเซอร์ไนครับ เซอร์ไนนั้นยืนยิงแบบมั่นใจเลยครับ ไม่กลัวลูกกระสุนเลยครับ เดี๋ยวเราก็ไปจัดให้สัก หนึ่งนัดครับ โป้ง ไม่โดน อุ้ย จัดไปอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับผม ยืนแบบมั่นใจเลยครับ ถือสไนครับ ยิงได้ทีละนัดเขาเสียเปรียบข้างล่างเต็มเลยครับ เมาส์เป็นอะไรเนี่ยเมื่อกี้ หายไปไหนหมดแล้วเนี่ย อุ้ย อืม ตายเลยครับ ฝ่ายตรงข้ามมาถึงเจ็ดคนแล้วครับ ส่วนทีมเรามีแค่สามครับ ซึ่งเราได้เปรียบหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ น่าจะได้เปรียบครับ เพราะฝ่ายตรงข้ามมีเยอะกว่าครับ เราก็ได้ยิง ได้ยิงแบบสนุกสนานเลยครับ นั่นไงครับ ตายไปอีกหนึ่ง อีกสอง ตรงนั้นแอบอยู่ ยิงไม่โดนเพื่อนยิงให้ครับ อืม ตาย เฮดช็อตครับ ขว้างระเบิดไปแล้ว ตูม ไปไหนหนีไปไหนยิงยิงไล่มันครับแล้วก็ตายครับผม หนีผมไม่รอดหรอกฮ่าฮ่าฮ่า ตรงนั้นจะมีใครอยู่โป้ง ออกไปฆ่าตัวตายแท้ๆครับ เพียบเลยครับตอนนี้ครับสี่คนอยู่หน้า อยู่หน้าเราครับเดี๋ยวค่อยยิงทีละตัวครับขว้างระเบิดไปแล้วข้างบนหนึ่งตรงนี้สองครับ มันขว้างอะไรมานั่นอ่ะ อุ้ย เอาไม่ทันนะตายเลย ต้องใช้วิชาแอบครับแอบแล้วก็ดักยิงซุ่มยิงครับ เดี๋ยวผมจะใช้วิชาแอบขว้างระเบิดไปแล้วข้างบนหนึ่ง แหมพลาดเสียดายมากเลยครับ ยิงตัวล่างก็ได้ครับนี่เรียบร้อยครับ อือหือเอาไม่ทันครับ เมาไปนะเนี่ย มีเยอะอย่างนี้เราต้องใช้ เราต้องแอบแล้วครับ สามตัวรวด โอเคครับ เราต้องแอบแล้วครับจังหวะนี้ครับเพราะพวกมันมีเยอะเหลือเกินครับ แอบตรงนี้แล้วกันครับหามุมสวยๆยิงครับ เดี๋ยวขอหามุมสวยๆกันนะครับ โอเคครับตรงนี้ก็น่าจะได้ผลครับ มุมยิงพอดีเลยครับตรงนี้ใครโผล่หัวมาก็ ยิงไม่ทันนี่ มีใครโผล่มาไหมครับอยากยิงมากครับตอนนี้ครับ ต้องใช้วิชาซุ่มยิงครับแอบ <laughs> เรียบร้อยครับผมขึ้นมาก็ตายครับ มีอีกไหมตายไป ตายไปอีกตัวครับ พอมันมีเยอะแล้วก็ต้องแอบครับ เฮดช็อตเต็มหัวครับผม ยิงไม่ทัน เปลี่ยนลูกกระสุนแป๊บครับ มีใครขึ้นมาอีกไหมมีครับตายไปอีกตัวครับผม อุ้ยเกือบตายครับ ยิงไม่โดนครับเสียดายมาก เรียบร้อยไปอีกตัวอุ้ย มีคนยืนถือสไนแตกไรครับ ไม่มีใครแล้วเหรอเนี่ยมีอีกไหม มีขึ้นมาอีกตัวครับยิงไม่โดนยิงยิงไม่โดนครับผม อือหือโดนเองเลยครับเต็มหัวเลย หัวแตกเลย ขออภัยครับคว้างระเบิดไปแล้วข้างบนหนึ่งตัว มันหายไปไหนแล้ว เอาโดนระเบิดตายเลยครับ โอ้อีกหนึ่งตัวครับวิ่งมาตายแท้ๆคว้างระเบิดไปแล้ว ทำไมมันนิ่งกันเนี่ย อ๋อเนี่ยเพื่อนผมเป็นอะไรครับเนี่ยยืนนิ่งกันหมดเลยครับ เป็นอะไรเนี่ย what what อ่ะตัวนู้นยืนอยู่กับที่ครับวิ่งอยู่กับที่ครับ ยิงก็ไม่ตายครับ ตัวนี้ล่ะยืนเป็นนายแบบเลยนะเนี่ย มันยืนทำอะไรตรงนี้ครับเป็นอะไรครับ ยิงเป็นจังหวะเลยครับ ชะ ชาสามชาไปเลยครับ <laughs> what what the fuck เป็นอะไรเนี่ย น่าจะเน็ตหลุดครับต้องขออภัยด้วยครับจริงๆด้วยเน็ตหลุดครับ โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเน็ตหลุดครับเดี๋ยวเจอกันคลิปเจอกันในคลิปเกมเศรษฐีครับก็ขอบคุณที่รับชมครับลาไปก่อนครับ